พักเที่ยงวันนี้กินตามพนักงานย่านอารีย์
พักเที่ยงวันนี้เตรียมตัวให้พร้อม เราจะพาทุกคนไปหาร้านอาหารอร่อย ตามรอยพนักงานย่านอารีย์
อารีนะคะ เป็นอีกย่านหนึ่งที่เดินทางสะดวก แถมอยู่ติดกับ บี ที เอส อีกด้วยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเนี่ย ใครๆถึงอยากมาทำงานที่นี่ อีกอย่างเลยนะคะ ร้านอาหารเนี่ยมาเปิดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ร้านเล็กๆ ไปจนถึงร้านใหญ่ๆในห้างเลยค่ะ ก่อนที่เราไปกินตามเนี่ยเราไปสำรวจกันดีกว่าค่ะ ว่าพี่ๆพนักงานแถวนี้เนี่ยเขาชอบทานร้านอะไรกันบ้างที่มันสมราคาแถมอร่อยอีกด้วยไปดูกันเลยค่ะ มีร้านอาหารแนะนำไหมคะ
ก็จะเป็นร้านข้าวไข่เจียวตรงท้ายซอยค่ะ
ที่จะเป็นข้าวไข่เจียวเราซึ่งมันจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ใส่อะไรก็ได้
เป็นร้านอ่าขายแกงกะหรี่อะไรพวกเนี้ยครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ก็จะเป็นตึกเพชรนะครับ ชั้นสามอาหารก็จะเป็นพวกตามสั่งส่วนใหญ่ ก็จะมีพวกกะเพราหรือก็เป็นพวกข้าวมันไก่พวกเนี้ยครับ
แล้วเรทพักเที่ยงที่พี่ทานเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะต่อวัน
ของพี่ก็จะรวมๆประมาณ ร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าจะมี accessory เพิ่มก็คือจะเป็นอาลูกชิ้นบ้าง
อ่า
ผลไม้บ้างน้ำบ้างอะไรอย่างนี้
เป็นยามบ่าย ใช่
ยำบ่ายใช่รวมๆกัน mix and match
จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทค่ะ เพราะว่าน้ำอ่ะพี่เตรียมมาเอง
ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครับ แล้วแต่ว่าจะมี add-on เพิ่มอะไร
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับประมาณนี้แหละครับ
มาที่ร้านอันดับหนึ่งขวัญใจชาวออฟฟิศย่านอารีย์อย่างร้าน พึ่งข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง ร้านข้าวไข่เจียวที่มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมายและไม่อั้น พนักงานออฟฟิศจึงนิยมซื้อกลับไปเพราะใช้เวลาไม่นาน แถมอิ่มและราคาถูก ร้านจะตั้งอยู่ในซอยตลาดกลาง เปิดเวลา หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม โดยช่วง hot time จะอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราแนะนำว่าให้มาก่อน สิบเอ็ดโมงน่าจะดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณป้า อันไหนขายดีสุดคะใส่เครื่องอันไหนเอ่ย
ลูกค้าชอบอันนี้มากที่สุดแล้วก็พวกเนี้ย
ราคาคิดยังไงคะ
หนึ่งฟองสามห้าค่ะสองฟองสี่สิบห้าสามฟองห้าสิบค่ะลูก
งั้นหนูเอาหนึ่งที่ค่ะ คุณป้าจัดมาเลย
สองฟองนะคะ
ได้ค่ะ นี่นะคะมันก็จะมีกะปิน้ำพริกกะปิของทางร้าน แล้วก็แจ่วแล้วก็มีพริกน้ำปลาแล้วก็มีซอสอื่นๆค่ะ
ลูกค้าอยากทานอะไรใส่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่พอแก้วนี้ก็เพิ่มได้ทุกอย่าง
โอเค อ่า
แต่ป้าไม่ได้บวกราคาเพิ่ม
เมนูจากร้านแรกที่เมย์สั่งมานะคะนั่นก็คือไข่เจียวทรงเครื่อง คือเครื่องเนี่ยแน่นมาก คือมองไปข้างไหนตักไปข้างไหนคือมีแต่เครื่อง สี่สิบห้า บาทได้ไข่สองฟองคือ อันนี้คือร้อนๆร้อนๆเลยนะคะ อืม เรื่องรสชาตินะคะ ก็เป็นไข่เจียวปกติทั่วไปเลย แต่จุดขายของคุณป้าเนี่ย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาแล้วก็ปริมาณ ก็ถือว่าโอเคเลย
มาต่อกันร้านที่ สอง ที่ชาวออฟฟิศแนะนำคือ ฟู้ดคอร์ทตึกพหลโยธินเพลสพลาซ่าเป็นอาคารที่อยู่ใกล้ๆกับซอยพหลโยธิน แปด บนชั้น สาม จะมีฟู้ดคอร์ทที่มีร้านอาหารหลากหลายและราคาถูก รวมถึงมีที่นั่งรับประทานอาหารอีกด้วย โดยเวลาเปิดปิดคือ เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสอง ช่วงเวลา hot time จะอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยง เราแนะนำว่าให้มาก่อน สิบเอ็ดโมงน่าจะดีกว่า
ร้านแรกที่เมย์จะพาไปกินนะคะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลำพาย พี่คะเมนูไหนที่คนสั่งเยอะที่สุดคะ เป็นเมนูเส้นเล็กหมูนะคะ เอามาหนึ่งที่ค่ะ และร้านต่อไปนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารตามสั่งที่มีชื่อว่าครัวแม่ทองเปลวสาขาที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเอาเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดหนึ่งเมนูขายเป็นอะไรคะ
ข้าวผัดปูจ้ะ
งั้นเอาเป็นข้าวผัดปูหนึ่งที่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าเจ็ดสิบบาทครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะได้มาแล้วเป็นข้าวผัดปูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูนะคะ อันนี้ห้าสิบห้าบาท อันนี้เจ็ดสิบบาท เรามาลองกินกันเลย อันนี้คือเราไม่ได้ปรุงเลยนะคะ ทางร้านบอกว่าอันเนี้ยเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุด แล้วก็รสชาติเป็น signature ของทางร้าน ก็จะติดเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็หวาน แล้วก็เค็มสำหรับเมย์ก็อร่อยแล้วก็คุ้มค่ากับราคานะคะ ถามว่าถ้ามาก็กินอีกมันก็อาจจะกินอีกให้มันอยู่ท้องเพราะว่าได้เยอะมากจริงๆข้าวผัดปูอันนี้คือน่ากินมาก ไม่ว่ารสชาติมันหอมกระทะมาก นี่ค่ะข้าวผัดปูดูเนื้อปู ทุกคนเจ็ดสิบบาทคือไม่เล่นนะคะ ได้เยอะมากแปลว่าอิ่มแล้วก็อยู่ท้องสามารถผ่านพ้นไปได้อีกมื้อนึงเลย
ต่อมากับร้านสุดท้าย นิฮาชิคาเรแอนด์คัตสึช็อป ร้านข้าวแกงกะหรี่สูตร homey โฮมใจ ที่ตั้งอยู่ในพหลโยธินเพลสพลาซ่าชั้นที่ หนึ่ง ใกล้กับธนาคารไทยพาณิชย์ แม้ว่าราคานั้นอาจจะสูงกว่า สอง ร้านก่อนหน้าสักหน่อย แต่ด้วยเมนูเด่นของร้านอย่างข้าวแกงกะหรี่ base ผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รสชาติเข้มข้นและอร่อยถูกปาก แถมบรรยากาศภายในร้านนั้นอบอุ่นราวกับเหมือนอยู่บ้าน เหมาะกับการนั่งชิลยามพักเที่ยงสุดๆ จึงถือว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอน โดยร้านจะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม ช่วง hot time จะอยู่ที่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง เราแนะนำว่าให้มาหลังเที่ยงเป็นต้นไป เพราะแสงช่วงบ่ายในร้านนั้นสวยสุดๆ
ว้าว คือไก่ spicy มาก แซ่บกดหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นไชเท้าดอง น่า eat มาก อืม อันนี้อร่อย ไม่เล่นนะคะดูตาเป็นวิงวิงแล้วอะ ราคาจานนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นพักเที่ยงของนานๆกินทีก็ได้ หรือว่าใครที่จะแบบว่าสะดวกกินก็กินได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ หลังจากที่เมย์ไปตะลุยกิน สาม ร้านจากที่พี่ๆพนักงานเขาโหวตกันมานะคะ บอกเลยว่าอิ่มท้องมาก ในส่วนของ rate ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทไปจนถึง สองร้อย บาทเลย อยู่ที่ความสะดวกแต่ละคนค่ะ ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะคะ อร่อยแล้วก็อยู่ท้องอีกด้วยก็ใน อี พี หน้านะคะ เมย์จะพาทุกคนไปตะลุยกินย่านไหน ก็รอติดตามกันเลยนะคะ ตอนนี้เมย์อิ่มมาก ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย